สวัสดีค่ะ มาลีเมล่อน อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็พามาอยู่ที่หน้าโรงเรือนเมล่อนญี่ปุ่น พันธุ์อาซาฮีที่เราจะได้ตัดกันแล้วนะคะ วันนี้เป็น วันที่ อากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็ลมแรง ถ้าอยู่หน้าโรงเรือนนะคะ ที่มีร่มเงาแบบนี้นะ ก็จะแบบว่า ลมดีมากๆเลยสดชื่นนะคะ เดี๋ยวพี่แดงจะพาเข้าไป ดูเมลอนนะคะ ที่เราใกล้จะได้ตัดนะว่าเป็นแบบไหนสวยแบบไหนนะคะ แล้วก็ความหวานเมื่อเช้าวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ 14 บริกกันแล้วนะ สีส้มสวยมากๆเลย ยังไงใครสนใจนะคะ ก็สามารถจับจองกันที่ไลฟ์สดอันนี้ได้เลยนะคะ เราจำหน่ายราคากิโลกรัมละ 120 บาทนะคะ จัดส่งทั่วประเทศไทยค่ะ ไปจ้าไปจ้าระหว่างที่เราจะเข้าโรงเรียนนะคะ เราก็จะพา ดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะคะว่า เป็นแบบไหนนะ นี่ดอกหญ้านะคะโอ้โหนี่ค่ะ ปลิวลู่รับลมนะคะ ช่วงนี้นะโอ้โหเป็นต้นเดือนมิถุนายนค่ะ แดดก็จะแรงมากๆเลยนะคะ แดดร้อนแดดดีแต่น้องเมลอนนะคะ ก็จะชอบมากๆเลยนะคะ อากาศแบบนี้นะ ความหวานนะคะของน้องเมลอนเราก็จะหวานหวานอร่อยเลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ไปจ้า เข้าไปในโรงเรือนกัน ให้แอบดู โรงเรือนด้านข้างนิดนึงนะคะ ด้านขวามือนะที่เป็นแตงโมที่เราเพิ่งตัดกันไปนะ ตอนนี้เราก็รื้อต้นออกไปแล้วนะ แล้วเราก็จะมีการพักดินกันค่ะ ไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ เปิดประตูกัน ปึ๊บ แดดนะคะส่องดีมากเลยนะ เพราะว่าเรามีการตัดใบใต้ลูกกันแล้วนะ เราก็จะได้เห็นน้องเมลอนนะคะ เต็มๆกันเลยเนาะ ระยะเวลาที่ใกล้จะได้ตัดนะคะ ช่วงทำความหวาน เราก็จะมีการตัดใบใต้ลูกแบบนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นเมลอนเต็มๆนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะ นี่ค่ะ เห็นกันชัดๆเลยนะ แบบนี้นะคะ ช่วงนี้เราก็มีการงดน้ำกันแล้วนะ เพื่อให้น้องเมลอนนะคะ เขา มีความหวานนะคะ อร่อยเลยค่ะ การตัดใบใต้ลูกนะคะ เพื่อนๆเห็นแบบนี้เห็นไหมคะ เราก็จะตัดใบออกหมดเลยนะคะ ใต้ลูกแบบนี้นะ แต่ช่วงตัดนะต้องระวังมากๆเลยนะ อย่าไปเผลอตัดเอาน้องเมลอนนะคะ พี่แดงก็เคยเผลอนะคะ ตัดลูกเมลอนกระเด้งออกมาเลยนะ เวลาตัดก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าตัดไม่ดีไปตัดโดนลูกเขานะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตัดใบใต้ลูกแบบนี้ ช่วงตัดใบใต้ลูกนะคะ ก็จะทำให้ เป็นช่วงที่เราทำหวานเนาะก็จะทำให้นะคะ ดินนะเห็นไหมแดดส่องถึง น้องเมลอนแบบนี้นะ ก็จะช่วยหนึ่งเรื่องเชื้อโรคอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ความแห้งความชื้นนะคะ แล้วก็ ดินก็จะแห้งแบบนี้นะคะ น้องเมลอนเขาก็จะดูดเอาน้ำเลี้ยงนะคะ จากลำต้นเขา แบบนี้นะ เอามา ทำให้น้องเขานะคะ มีความหวานอร่อยขึ้นนะคะ ไปจ้าเดี๋ยวพาเที่ยวชมกัน ระหว่างเที่ยวชมนะ เพื่อนๆก็สามารถจองกันเข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้จะย้อนแสงนะ เดี๋ยวยังไงพี่แดงจะ พาเดินไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกัน แบบนี้ เมลอนญี่ปุ่นนะคะ พันธุ์อาซาฮีเนาะที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ลูกจะสวยมากๆเลยนะเนี่ยค่ะ ผลสวย พี่แดงก็มีคลิปนะคะที่ ถ่ายไว้ตอนที่น้องเขาแตกลายเนาะ ตอนช่วงแตกลายนี่เราต้องแบบว่า ดูแลอย่างดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าลายน้องนี่จะถี่แล้วก็นูน แบบนี้นะ ลายถี่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ เราต้องดูแลน้องนะคะ เอาน้ำส้มควันไม้มาทานะคะ ไม่ให้ ผิวน้องเขาติดเชื้ออะไรแบบนี้นะ เขาก็จะ ขึ้นลายได้สวยงามแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพาเที่ยวชมค่ะ เมลอนนะคะเขาจะเป็นผลไม้เมืองร้อนนะ อันนี้ดูแดดนะคะ แดดดีสุดๆน้องชอบอากาศร้อนนะนี่มาดูตรงนี้ ปึ๊บ ไปจ้าว้ายใครชอบลูกใหญ่นะก็สั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะ เมลอนที่แก่จัดนะคะที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้ก้านเขาก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้นะคะขั้วแตกแบบนี้นะ แปลว่าเขาแก่จัดนะคะ เวลาเราดูเมลอนเนาะเราก็ดูจากเนี่ยค่ะ ก้านที่แตกแบบนี้นะคะแบบนี้ ลายขึ้นมาแบบนี้เนี่ยค่ะ ก็จะหวานอร่อยเนื้อดีนะแบบนี้เลย เห็นไหมคะสังเกตนะนี่คือเมลอนที่ แก่จัดแบบนี้นะเห็นไหม ก้านแตกขั้วแตกทุกลูก แบบนี้นะคะ เวลาเราเลือกเมลอนจริงๆการเลือกเมลอนนี้ก็จะมีจุดดูหลายจุดนะอย่างจุดแรกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถดูจากขั้วได้เลย เห็นไหมคะ มีขั้วแตกแบบนี้ ดูขั้วแตกดูลายนะคะดูลูกนะคะ ดูก้น แล้วก็ถามคนปลูกค่ะว่า น้องแก่ไหมเนื้อดีไหมอะไรแบบนี้นะ เมลอนนะคะเขาก็ มีหลากหลายสายพันธุ์นะอย่างที่มาลีเมลอนอรัญประเทศเราก็จะหาเมลอนนะคะ พันธุ์อร่อยอร่อยเนื้อดีๆนะมาปลูกให้เพื่อนๆได้ ลิ้มชิมรสความอร่อยความ สดชื่นนะคะของเมลอนนะ เห็นแล้วก็ ตื่นเต้นทุกครั้งนะพี่แดงก็คือตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะที่ได้เห็นนะเมลอนของเราทุกๆโรงเรือนเลยค่ะเพราะว่า กว่าเราจะได้เมลอน ที่แสนอร่อยแบบนี้นะคะเรา ดูแลนะคะ ตลอดเลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเมลอน ญี่ปุ่นพันธุ์อาซาฮีนี่นะคะก็จะมีอายุ 70 ถึง 75 วันก็ 2 เดือนครึ่งค่ะ ตั้งแต่เนี้ยค่ะเราเริ่มลงปลูกเนาะตั้งแต่เราเริ่มลงปลูก จนถึงเนี่ยค่ะช่วงระยะเวลาเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยที่เห็นก็คือประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้วที่เราจะได้เก็บเกี่ยวกันเนาะ เราต้องมาดูแลน้องทุกวันเลยค่ะน้องก็จะ อยู่ดีกินดีในโรงเรือนแบบนี้นะคะ สนใจนะคะเมลอน แบบไหนนะคะเพื่อนๆก็สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะ ชอบเนื้อ ให้ดูให้ดูให้ดู มีเมลอนประหลาดด้วย อันนี้เราก็เก็บไป สนใจนะคะเมลอนปลอดสาร ปลูกในระบบโรงเรือนเดี๋ยวกลับกล้อง มาเจอ คนสวยคนงามซะหน่อย ปลื้บ แดดเป็นไงคะ แดดดีมากๆเลย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำนะคะว่าสั่งจองกันแบบไหนนะ คือร้อนมากเนี่ยค่ะเหงื่อแตกเหงื่อแตกมากๆเลยเนี่ยเหงื่อซึมเหงื่อไหล เหงื่อไหลใครย้อยเลย เขาวางกล้องนิดนึง พาเที่ยวด้วยพาเที่ยวด้วย สดมาก สนใจนะคะเมลอนญี่ปุ่นนะคะสายพันธุ์อาซาฮีราคากิโลกรัมละ120 บาทนะคะก็สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะคะทาง inbox เพจของเรานะคะหรือทาง LINE @มาลีเมลอนนะคะมาลีเมลอนภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าเบอร์โทร 0926719779 หรือ 0825255464 และก็ สั่งจองไว้นะคะอย่างอรัญญประเทศนะคะเราก็มีนัดรับกันนะคะหน้าพระสยามหรือบริเวณใกล้เคียงหรือว่า จังหวัดสระแก้วนะคะก็สามารถนัดรับนะคะ บริเวณรอบๆนะคะศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้วกันได้เนอะเพราะที่ฟาร์มเรานะคะก็จะมีไปออกบูธนะคะทุกๆวันศุกร์นะคะที่ศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้วค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่อุดหนุนนะคะ ทางมาลีเมล่อนอรัญประเทศกันเสมอมานะ ที่ฟาร์มของเรานะคะ รับประกันความหวานอร่อยทุกลูกค่ะ มีปัญหาเพื่อนๆก็สามารถถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาให้ทางฟาร์มเรานะคะ เราก็จะมีการ เคลมให้นะคะ หรือว่า เขาเรียกว่าอย่างไงนะ ลูกค้าบางคนนะก็โอเค เดี๋ยวสั่งเพิ่มสั่งอะไรนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่แบบว่า เขาเรียกว่า อุดหนุนของเราตลอดมากันเลยนะคะ ทางฟาร์มเราก็ปลูกเมลอนนะคะ มีเมลอน มีแตงโม มีมะเขือเทศนะคะ มีมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เราเน้นเป็นปลอดสารนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงนี้เนาะเราก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะ ก็ทานผักผลไม้ปลอดสารนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายของเรานะคะ ออกมาตากแดดกันบ้างแบบพี่แดงแบบนี้นะคะ รับประกันเลยค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแน่นอนนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจมาลีเมล่อน แล้วก็ช่อง YouTube มาลีเมล่อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ